สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะกลับมาพบกับช่อง pang TV Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาสอนใส่ 2 ID นะคะในครั้งเดียวนะคะทุกคน ใครที่อยากจะใช้ 2 ID ในครั้งเดียวแต่ว่าทำไม่เป็นเนี่ยก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือให้เราเนี่ยกดใส่ ID ก่อน ให้เราใส่ ID อะไรมาก็ได้หนึ่งอย่างก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เป็น ID นี้ละกันเป็นตัวอย่างเป็นบขสนะคะ กับรถทัวร์ รอแป๊บหนึ่งนะ นี่เลยค่ะทุกคนก็จะเป็นบขสแบบนี้แต่ยังไม่มีรถทัวร์นะ ให้เรากด save ไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ กด save ตรงนี้ และให้เรากดป้อนชื่อค่ะ เราจะเอาเป็น1ก็ได้ ปอนชื่อหรือป้อนชื่อนะ ปอนนั่นแหละ และหลังจากนั้นก็กด save ใช่ไหม มันก็จะได้แล้วนะคะทุกคน แล้วเราก็ให้เราเนี่ยกดเปลี่ยน ID เลย เดี๋ยวเราจะใส่เป็น ID รถทัวร์แทนนะ หลังจากนั้นก็ให้เราเนี่ยกดที่เราเซฟไว้นะคะ กดเข้าไปเลย นี่นะคะทุกคน ID ที่เราได้เซฟไว้ อันแรกเนี่ยมันก็จะโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็คือง่ายมากเลยนะคะทุกคน ประมาณนี้เลยค่ะ ใครจะใช้ ID อะไรหรือ ID ในคลิปก็ได้หมดเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ เป็นคลิปสั้นๆง่ายๆเลย ในคลิปหน้าอยากจะให้สอนทำอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ถ้าทำได้เราก็จะทำให้นะคะทุกคน คลิปนี้ขอคนละ1ไลค์และกดติดตามให้แป้งด้วยนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย